หน้าหลงไปไปซอยแน่ ไปไป เฮาโซนอย่างตุกคอยแล้วกับบักนุ่มแล้วนี่ เดี๋ยวไปเอานั่นก้อนบ่อีแม่ก่อน ไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะคะเข้าสวนยางสาวปาน กับของยายแตงโมแล้ว นี่เออ
ห้าบาทแล้วก็มีหักให้กัน
เออเงินนี่ลุงก็จะกลับแล้วนะคะ เตรียมกลับ จำปาดงลุงป้า ไหนใครให้ตังค์ ไหนใครให้ตังค์
นี่เราก็เสียดายเขาไม่เล่นเก่ง มันถือว่ามันถือว่าสุดยอดไปถือว่ามันมีกระถาว่าที่สุดยอดจะบอก
ไปสวนยาง
ติด
สวนยางเราเลยเมื่อเลยบ่
อ่ะลุงป้าก็จะไปดูสวนยางก่อนก่อนที่จะกลับนะคะ แวะดูนะคะ
โอ้ยบายบาย
เรียกยังไงนะ
แล้วก็ย่ำมัน
เรียกยังไงนะ ลุงจ๋าหรือพ่อจ๋าลุงพลจ๋า
จ๋าเด้อ
บ่
ยามคนจูเดียวกัน
เอ้ย
ใครอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยว
จ๋าบ๊ายบายเออ
ก็มาอุดหนุนนะคะ เครื่องดื่มนะคะ สปอนเซอร์นะคะ พร้อมทั้งน้ำโค้กน้ำอัดลมนะคะ ไปให้กับทีมงานนะคะ
กาแฟเป็น
ดูเลย เขาไป
ขึ้นภูผาแอกแล้วนะ
ไอ้นี่เขาอะไรปาน
ผู้พระ
ภูผาแอกไง
ถามค่อยนี่
โอ้อยากให้ถามค่อยแน่ว่ะ
ไม่ต้องถามสาวปานก็ได้ ค่อยก็คนกกอกเหมือนกัน
เจ้าคนจำปาดง
จำปาดงแล้ว
เออ
มันเป็นคนจะมาดู
เจ้าจำปาดงแล้วนะย่า
บอก
เออ
เจ้าแล้วบอกว่าคอย ที่เลย ตอนให้เขาเบาดำ
ไม่เหมือนแล้ว
ไม่หมดแล้วส่วนกล้วยเขาเนยงามเจ้าของคือว่า กล้วยนะ
ไม่บุ้มมันจะไหล
บอก
นี่ลุงก็มาดูความ
เออนี่แหละสวน
เสียหาย
สวนยางลุง
มาดู ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะเราก็เตรียมเครื่องดื่มสปอนเซอร์น้ำเปล่านะคะ มาให้กับทีมงานนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะ คอยพัดมาฮอดพีพัดขาโทไฟไหม้แล้วออกไปดู เวลามันลุกนะลุกขึ้นอูเลยนะ
เจ้าที่ก็ย้ายไปตรงนี้มันไหม้ไปแล้วทุกคนเจ้าที่ย้ายไป
นี่ป้าแตนก็มาดูแถวบริเวณนะคะสวนยางของป้านะคะ ค่ะ
หามือจ้อย เอาไข่มดแดงให้แล้วพี่
ถ้าคุณก็จะได้ไข่มดแดงอยู่ เฮ้ยเมียมันตายมืดบ่
เตรียมเจ้าหน้าที่ก็ย้ายไปจุดอื่นแล้วนะคะ ค่ะ
ของต้องห้าม
คุณต้องช่วงนี้ความทนทน
อืมภูผาแอกพุ่นแล้วปู่เอ้ย ภูผาแอกพุ่นแล้วนั่นน่ะ
ปุ๊นั่นถ้ำผาแอกอะปุ๊มองสิเห็นไหมผาขาวๆอ่ะนั่นแหละถ้ำถ้ำที่ลุงขึ้นไปน่ะ
ใช่เห็นไหมเห็นหินไหม
ตรงนี้ใช่ไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
โอ้แต่ตอนมันลุกน่ะน่ากลัวมากเลยนะตรงนี้นะแม่พี่ ตอนมันลุกตรงนี้น่ากลัวมากเลยนะ
ไม่น่าเชื่อ
แต่ค่อยก็ไม่ได้ถ่ายตอนมันลุกน่ะ
ค่อยโอเคระบายยาง
ค่อยกลัว
โอเคขึ้นดีขึ้น ตรงนี้ถ้าปุยเราเข้าไป
สวย
วางตรงมันวางกลางมันก็มังคุดไปปลูกไว้บ่ เฮ้ย ปลูกก็มันมีหืนปลามันหงำ
มันหงำมังคุดไม่เป็นหรอก
มาเกียงกับ
มะม่วงยังดีกว่า มะม่วงมะขามดีกว่า มะขามฝักใหญ่นะ หาปูนเลยมันก็หงำอยู่ดี
อย่ามันลุกอีกติเขาไปไม่ได้ก็ร่อนน้ำมาเขามือไปแล้ว
เด้น้ำบ้านน่ะล้างนะ
อุปกรณ์มันดิ
กระล่อนก็ได้
มันที่แรกมันไม่ได้ไหม้ใด มาไหม้ที่หลัง มาไหม้ที่หลังมันเป็นไม้โดะ
ป้าตอนมันขึ้นพุบเร็วจังวะ ค่อยเห็นแล้วกลัวเลย
ใช่แต่บ่ยังใหม่มัน
น้ำโคตรเราจะมารับ
แล้วแล้วจะว่าเอาน้ำมามอดเสียมันควันอันนี้นะอย่ามันขึ้น
เฮ้ยมันพูดมึงเสียมึงจะพ่อเด้อ
ต่อให้หน่อยบ่
เอากระเป๋าเอากระเป๋าไว้ท้ายรถก็ได้
นะคะเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไม่อยู่แล้วนะคะ ไปจุดอื่นนะคะ ประจำการจุดอื่นแล้ว กับอาชิมา
เออนำเมฆกันมา
อือหือ
นำเมฆเดี๋ยวนะ
ขึ้นหอดฮะละ เมื่อไหร่เบะจะมาล่ะ ก็แถวข้างในไม่ไหม้นะแต่ถ้าไม่กันไว้นะเข้าแน่นอน ถ้าไม่ดับไว้ นะคะแล้วก็จะไปมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่จะเจอเจ้าหน้าที่หรือเปล่า เพราะว่าย้ายจุดแล้วไปใกล้ๆกกตูมนะคะ โทรลองโทรดูแล้ว
เอาเอาไปขึ้นรถพ่อเบ้นก็ได้เนี่ย
บอกเขาค่ะ
ฮะ
เอ้ยบอกเขาบอก
เออขนาด
ไปกันค่ะวันนี้
มองมองมองไม่ไม่
ดันประตูเข้ามา
ปลุกเตือนค่ะ ค่ะ
นี่ไปให้ค่ะ
อันนี้ค่ะ สายมีกี่อันมีกี่เส้น
ปักกันเลย
เอาบุจัก
มีกี่เส้นมีอันเดียวบ่
โจ้ยเหรอ
ช่วยมาเด็กกระเป๋าเงินยังไม่ได้
อืม